สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ สี่สิบห้า กัน ข้อที่ สี่สิบห้า โจทย์ถามว่านอกจากสมัยประชุมสามัญแล้ว เมื่อเห็นว่าเป็นการจำเป็นเพื่อประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนตำบล โดยข้อต่อไปนี้อาจทำคำร้องยื่นต่อนายอำเภอขอเปิดประชุมวิสามัญ ถ้าเห็นสมควรให้นายอำเภอเรียกประชุมวิสามัญได้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ช้อยมีดังนี้กไก่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ขอไข่ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคอควายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงองูปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อ งองูนั่นเองปลัดองค์การ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองที่กล่าวไม่ถูกต้อง ซึ่งไม่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการยื่นทำคำร้องยื่นต่อนายอำเภอขอเปิดประชุมวิสามัญนั่นเองข้ององูจึง กล่าวไม่ถูกต้อง อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่เจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในมาตรา ห้าสิบห้า บัญญัติว่านอกจากสมัยประชุมสามัญแล้วเมื่อเห็นว่าเป็นการจำเป็นเพื่อประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล จำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ อาจทำคำร้องยื่นต่อนายอำเภอขอเปิดประชุมวิสามัญ ถ้าเห็นสมควรให้นายอำเภอเรียกประชุมวิสามัญได้วรรคสองสมัยประชุมวิสามัญ ให้กำหนดไม่เกินสิบห้าวันแต่ถ้าแต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีกจะต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอ ซึ่งข้อนี้อยู่ในมาตรา ห้าสิบห้า วรรคแรกนั่นเองก็คือ มี ประธานสภามีนายกมีสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่นะครับซึ่งสามารถยื่น ทำคำร้อง ยื่นต่อนายอำเภอขอเปิดประชุมวิสามัญได้ ดังนั้นข้อที่ สี่สิบห้า นะครับจึงตอบข้ององูนั่นเองที่กล่าวไม่ถูกต้องนะครับก็คือนอกจากสมัยประชุมสามัญแล้วเมื่อเห็นว่าเป็นการ จำเป็นเพื่อประโยชน์ของการบริหารส่วนตำบล โดย ข้อต่อไปนี้อาจทำคำร้องยื่นต่อนายอำเภอขอเปิดประชุมวิสามัญได้ สามัญ ถ้าเห็นสมควรให้นายอำเภอเรียกประชุมวิสามัญได้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องก็คือข้ององูนั่นเอง ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อประพันธ์ เวารัมย์และช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์หรือช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ภาษาอังกฤษชื่อบัญชีว่าแอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม มี สาม ช่องทางให้ท่านติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไป ถ้าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ สี่สิบห้า ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ